ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่ วัตถุมงคลนะครับ ที่ผมสะสมไว้อยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับ ผมได้นำวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมสะสมไว้อยู่นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในประเภท มีดปากกาด้ามงาฝักงานะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นมีดปากกายุคปลายนะครับ ที่ผมจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมในวันนี้นะครับ เป็น ปากกาด้ามงาฝักงานะครับ เป็นด้ามตัดนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็มาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมนะครับหนึ่งเล่มนะครับ เป็นปากกาที่ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ ที่ เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็มีราคาสูงนะครับ ในการเล่นหานะครับ ในการสะสมนะครับ ของนักสะสมนะครับ หรือ คนที่เก็บ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ในประเภทเครื่องรางนะครับ หรือว่ามีดหมอนะครับ เป็นมีดไซส์ขนาดพกพานะครับ ประมาณสี่นิ้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็ ประวัติความเป็นมานะครับดีนะครับ ได้มาจากชาวบ้านนะครับ แถวไร่พัฒนานะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นมีดที่ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ เขาเก็บอยู่ในตู้นะครับ แล้วมี หลักฐานยืนยันได้นะครับ ว่าได้มาจากชาวบ้านจริงๆนะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ในปัจจุบันนะครับ เขาก็ได้ส่งต่อมาในตระกูลเขานะครับ รุ่นปู่รุ่นทวดเขานะครับ ที่ทันหลวงพ่อเดิมครับแต่ว่าตัวเจ้าของนี่ไม่ทันนะครับ แต่ศิลปะนะครับ ศิลปะและประวัติความเป็นมานะครับ คือชัดเจนนะครับ ว่าเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ และเป็นมีดยุคปลายนะครับ ที่สมบูรณ์มากนะครับ ที่ เป็นปากกาหนึ่งเล่มเลยนะครับ ที่ผม มาทำแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็สวยนะครับ พูดได้ว่าเป็นมีดที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ ถูกเก็บไว้อยู่ในตู้นะครับ ถูกเก็บโชว์นะครับแล้วผมก็จะมาเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ใน ประเภทด้ามงาฝักงานะครับนี่เป็นด้ามตัดด้วยนะครับยิ่งเป็นด้ามตัดนี่ยิ่ง มีราคาสูงนะครับ ในการเล่นหานะครับ แล้วเป็นมีดที่สภาพ อ่าอ่าถ้าภาษาที่นักสะสมนะครับเขาก็จะเรียกว่าสภาพนางฟ้านะครับเนี่ยสภาพกิฟนะครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ และด้ามเป็นด้ามตัดนะครับ นี่ด้ามนี่ทำโดยช่างมืออาชีพนะครับ ที่เขาเหลางานนะครับนี่แบบนี้ต้องช่างมืออาชีพนะครับอ่าแล้วเป็นมีดที่ดูง่ายมากนะครับเนี่ยลักษณะมีดเป็นเนี่ยมีดดูง่ายมากนะครับ เป็นมีดยุคปลายนะครับ อ่าเป็นมีดยุคปลายที่อ่าไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนี่ผมได้มาจากชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ที่เขา อ่าไม่ได้ใช้งานนะครับเขาเก็บไว้ในตู้นะครับอ่าเขาก็บอกผมนะครับ ว่าเขาเก็บอ่าเขาโชว์นะครับอ่าเขาโชว์ไว้ในตู้นะครับนี่ผมก็เลยขอแบ่งมานะครับ อ่าเพื่อเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในประเภทมีดด้ามงาฝักงานะครับ ยุคปลายนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับนี่ผมให้ดูภายนอกก่อนนะครับ นี่เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ นี่เล่มนี้นะครับไม่ได้มีทองคำนะครับนี่ เห็นไหมครับที่ อ่าผมเคยบอกนะครับว่า อ่าแหวนนะครับของมีดหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับที่ใช้วัสดุ อ่าที่มีแหวนนะครับต้องเป็นนาคเท่านั้นนะครับนี่ ถ้าเป็นใช้วัสดุอื่นนะครับก็จะไม่ใช่มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าเป็นมีดเก๊นะครับเป็นมีดของเกจินะครับ อ่าท่านอื่นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมนี่ต้องเป็นนาคนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับนี่ต้องเป็นนาคเท่านั้นนะครับนี่เป็นนาคเป็นเงินนะครับ อ่าถ้าเป็นมีดสามกษัตริย์ก็จะเป็นทองคำนะครับตรงเส้นกลางนะครับ อ่าแต่ตรงแหวนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับหรือว่า อ่าสามกษัตริย์นะครับต้องเป็นแหวนนาคเท่านั้นนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับแล้วเป็นมีดที่สวยสมบูรณ์มากๆนะครับอันนี้มากๆถึงมากๆนะครับ เนี่ยงามงานนี่เป็นงานที่เอี่ยมมากนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับนี่คือเขาได้มาแล้วเขาก็เก็บนะครับ อยู่ในตู้นะครับนี่ผมก็เลยขอ แบ่งบูชามานะครับนี่ ผมจะมาให้ดูภายในนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวมีดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในฝักงานะครับว่า งาที่แห้งๆนะครับที่เขาบอกว่าให้ดูงาแห้งๆนะครับว่ามันต้องดูยังไงนะครับ มีดเล่มนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องบอกนะครับว่าเป็นมีดของศิลปะของช่างฉิมนะครับในยุคปลายนะครับลายเสมาใบโพอย่างนี้นะครับเป็นของช่างฉิมนะครับ ศิลปะการต่อกระดูกงูนะครับกับร่องเลือดแบบนี้นะครับแล้วเสมาใบโพอย่างนี้นะครับเป็นของช่างฉิมนะครับนี่ช่างฉิมยุคปลายนะครับนี่ เนี่ยเราเป็นมีดปากกาด้ามตัดนะครับ อ่าถ้าด้ามตัดนี่จะนิยมนะครับกว่าด้ามที่ อาจจะอาจจะนิยมกว่าด้ามที่เขาเรียกว่าอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยจะนิยมกว่าด้ามที่เป็น อ่าลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยด้ามตัดจะมีราคาสูงกว่านะครับด้วย อ่าค่านิยมนะครับหรือว่าหลักการเล่นหานะครับของหมู่นักสะสมนะครับเนี่ยเขาจะนิยมแบบนี้มากกว่านะครับ อ่าแบบเล่มที่ผมให้ดูตะกี้นะครับเนี่ยจะ อ่านิยมน้อยกว่านะครับ อ่าแค่ด้ามนะครับแค่ด้ามนี่ก็ราคานี่ก็ ห่างกันเยอะพอสมควรนะครับแค่ด้ามนะครับนี่ด้ามตัดก็จะมีมูลค่าที่แพงกว่านะครับด้วย อ่าหลักการเล่นหานะครับของวงการนะครับหรือหมู่นักสะสมนะครับเขาจะบอกว่าอย่างนี้หายากกว่านะครับนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่สมบูรณ์นะครับของช่างฉิมนะครับในยุคปลายนะครับหนึ่งเล่มเลยนะครับที่ผมเคยทำมานะครับ อ่าตอนนี้ผมก็จะมาทำแต่ ด้ามงาฝักงานะครับหรือว่าด้ามงาฝักไม้บ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าผมทำด้ามไม้ฝักไม้ไว้ เยอะพอสมควรนะครับอ่าก็ จะมาทำมีดที่ ไม่ผ่านการใช้งานบ้างนะครับมีด ที่ถูกเก็บนะครับมีดถูกเก็บมีดไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับเป็นยังไงนะครับเพื่อเผื่อคนไปเจอนะครับในบ้านคนเก่าคนแก่นะครับ อาจจะได้ดูออกนะครับว่ามันเป็นมีดเก่านะครับแต่เขาไม่ได้ใช้งานนะครับมันเลยลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับทุกเล่มนะครับ อ่าผมเชื่อนะครับอ่าส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ทุกเล่มนะครับเหมือนผมเนี่ย อ่าผมก็มี อ่ามีดนะครับอ่าพอสมควรนะครับเนี่ยถ้าผมมี อ่าลักษณะนี้นะครับอ่ามีสิบเล่มนะครับอ่าผมก็คงจะไม่พกกันนี้นะครับผมก็คงจะไปพกด้ามไม้ฝักไม้นะครับเล็กๆนะครับ อ่าเพราะว่างานเนี่ยมี ราคาสูงนะครับอ่าแล้วชำรุดเสียหายง่ายนะครับเป็นผมผมก็ไม่พกนะครับ เจ้าของนี้เขาก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับเขาก็ไม่ได้พกเหมือนกันนะครับเนี่ยมันก็ ใช้หลักการนี้ไม่ได้นะครับว่ามีดหลวงพ่อเดิมทุกเล่มนะครับหรือว่าทุกชิ้นนะครับอ่าหรือว่า อ่าเครื่องรางประเภทอื่นๆนะครับจะ ชำรุดเสียหายนะครับหรือว่าช้ำไปหมดนะครับเนี่ยนี่ก็ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ ประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับมีดเขาก็ไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับเนี่ยเขาได้มาเขาก็เก็บนะครับเนี่ยดูงาดู ดูแหมนะครับเนี่ยไม่ได้ขาดสักเส้นเลยนะครับเนี่ยงานี่ก็ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ อ่านี่ผมก็จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมก่อนนะครับแล้วผมก็จะไป อ่าเลี่ยมเก็บแล้วนะครับเพราะว่าลักษณะนี้ก็มีมูลค่าสูงนะครับเดี๋ยวจะชำรุดเสียหายเอาเอาเปล่าๆนะครับเอาออกมา อ่าชักเข้าชักออกอย่างนี้นะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูฝักนะครับว่า อ่างานที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเนี่ยอันนี้เป็นมีดแท้นะครับเนี่ยอ่ามีดหลวงพ่อเดิมแท้ๆเลยนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย หลายท่านนะครับหรือว่านักสะสมนะครับในปัจจุบันนะครับเขาจะ อ่าไม่ไม่ไม่ได้เล่นมีดอย่างนี้กันนะครับเขาจะไปเล่นมีดที่ อ่าช้ำๆนะครับเนี่ยแบบนี้เขาจะไม่รู้จักนะครับอันนี้มันก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับกับ คนที่ อ่ามีความรู้นะครับหรือคนที่ศึกษามานะครับก็จะได้มีดแบบนี้ไปนะครับที่สภาพสวยๆนะครับแล้วก็ ทันหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ต้องไปเก็บช้ำๆนะครับหรือว่าที่ผ่านการใช้งานมาหนักๆนะครับ เพราะว่าเช่าทั้งทีก็ต้องได้ของสวยนะครับอยากได้ของสวยกันนะครับแต่ว่า เราต้องศึกษาก่อนนะครับเพื่อเราจะได้มีดลักษณะนี้ครับมาในครอบครองนะครับเพราะการเช่าหาแต่ละทีหรือว่า การจะเช่ามีดลักษณะนี้นะครับมัน ใช้ใช้ตังค์เยอะนะครับถ้าพูดตามตรงนี้ก็ สิ่งที่ สิ่งที่เราต้องมีนะครับที่เราต้องถึงนะครับเกี่ยวกับ วัด วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าเกจิท่านอื่นๆนะครับ นี่นะครับก็ อย่างแรกนะครับที่ถึงก็คือความรู้นะครับต้องถึงนะครับแล้วก็ ความรู้นะครับต้องถึงนะครับแล้วก็เงินต้องถึงนะครับพอลักษณะมีดอย่างนี้นะครับมีมูลค่าที่สูงนะครับสูงมากนะครับ ต่างจากด้ามไม้ฝักไม้นี่หลายเท่านะครับหลายสิบเท่านะครับ อ่าเนี่ยนะครับ การจะเช่าหาแต่ละทีนะครับต้องมีความรู้นะครับในการ จะสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็น วัตถุมงคลนะครับของเกจิท่านใดนะครับต้องมีความรู้นะครับก่อนจะเช่าหานะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับโดยไม่มีพุทธคุณนะครับเช่ามาก็ มาทิ้งเปล่าๆนะครับถ้าเป็นของไม่แท้นะครับเนี่ยแต่แบบนี้เนี่ยของแท้นะครับชัดเจนนะครับเป็นมีดที่ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็คนรู้จักน้อยนะครับคนไม่กล้าเช่ากันนะครับแบบนี้นะครับเพราะว่าใหม่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมก็ อ่าได้มีดอย่างนี้นะครับ มาผมก็โอเคมากนะครับ เพราะเป็นมีดที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็สวยมากๆนะครับอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่ผมเอามาทำวิดีโอให้อ่าทุกท่านได้อ่ารับชมในวันนี้นะครับ อ่าเป็นมีดนะครับอ่าปากกานะครับด้ามตัดนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในยุคปลายนะครับ ศิลปะของช่างฉิมนะครับอ่าด้ามงาฝักงานะครับ อ่าพิเศษคือเป็นมีดสองกษัตริย์และเป็นด้ามตัดนะครับอ่านิยมมากๆนะครับ ในหมู่นักสะสมนะครับ อ่าหากใครมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับอ่าวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ อยากจะสอบถามผมนะครับ ก็ ส่งมาสอบถามผมได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ หรือว่า ติดต่อผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ ยินดีตอบทุกปัญหานะครับ เกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ว่าหลักการสร้างใช้วัสดุอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีหลักการดูยังไงนะครับว่า วัสดุอันนั้นใช่งานหรือไม่ใช่งานนะครับ แต่ไม่ได้รับตอบเกแท้นะครับ บอกมาให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็สิบนาทีนะครับ เอามาทำให้รับชมหนึ่งเล่มนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ